Hello สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเล่นเกม Mario Neko นะคะแมวเกรียนในตำนานอ่ะ เห็นเขาเล่นกันแล้วแบบ ใครทัก Skype เอ้ย ใครทักเฟซมาวะ ก็เห็นเขาเล่น เอ๊ะเห็นเขาบอกอารมณ์ไม่เสีย เดี๋ยว แม่งให้เพื่อนแม่งให้พูดคนเดียวตลอดอ่ะ เลิกแชร์หน้าจอแบบ <laughs> อ่ะ นี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปค่อยไปต่อที่หลังนะคะ cast เกมสำคัญกว่า อ่ะ กูเล่นยังไงเนี่ยอ๋ออันนี้คล้ายๆมาริโอ เอ้ย เราไม่ได้นำตัวเลยเลยเอ้ยไม่ได้ภาษาอีเฮียนี่กวนตีน กวนตีนกูจังเลยนะ เอ๊ะ อู้ติดวะลูก เอ๊ะมันไม่ติดวะ อึดเว้ย แล้วมันเล่นยังไงเนี่ยอะ เอ๊ะ <coughs> เกมเป็นแค่เกม เราจะไม่อยากทำร้ายทรัพย์สินนะคะคอมพิวเตอร์ของเรา เฮ้ย เฮ้ยยูวัตซับเลยอัน สัตว์ถ้ากู มึงก็ตีนะรู้ตัวปะ อ๋อ เอา ลงมาพี่ เอได้แล้ว ไม่ได้เอา โอ้ยเกือบตาย เอ๊ะทำไมเด้งครับพี่ อ้า อึดอึดอึด อึดอุ้ย ใจเย็นนะคะใจเย็น เฮ้ย กูใจเย็นมากพอไอ้สัส เราเริ่มจะหยาบแล้ว โทษอุ้ย ไปดูคลิปน้องคนหนึ่งเขาเล่นไหมครับ แล้วว่า ไปเสียงน้องเขาโมเอะมากมายกับอย่างเสียงเราที่สาวรุ่นใครก็พูดนะคะอุ้ย อีนกพยูนน้ำ อ๋อ เอ๊ะ กูงอกอีกแล้ว ซ้ำรอยเดิมแป๊บ คนมันเทพครับโดนไปอย่าง slow motion ไอ้เหี้ยเอ้ย ใจเย็น กระโดดไปตรงนี้ก็ข้ามไป เหนือเมฆแป๊บอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอเคยอดเยี่ยม นี่ เฮ้ยได้ส่งแล้ว save save อึด อ๋อ เดี๋ยวอ่ะเมื่อกี้ไปดูมาว่าแล้วทำไมเสียงใหม่ไอ้นี่ เสียงใหม่แม่งไม่นี่อ๋อคุยสกายอยู่มันก็เลยเสียงใหม่มันลดโอเคค่ะ อี อย่าตกอย่าตกลูกอย่าตก อันนี้มีอะไรปะวะคือไม่เคยดูโพยเลยนะ ดูแค่ต้นคลิปเลยกันก็อารมณ์เสีย แทนคนอื่นนะคะ ตายหกแล้วนะ ถ้ากูไม่ผ่านนะกูจะ ไปแบนแม่งเลยเกมนี้เกมเหี้ยๆฮะ 2 3เอา3ไอสัตว์ กวนตีนกูอีกแล้ว วิธีการผ่านมันผ่านอ่ะ เราฉลาดเขา อึดอึดเกือบตกเกือบตก อึดไอ้ ส้นตีนหมาเอ้ย เฮ้ย อิบอึบ มันตรงนี้ใช่ไหม ตรงไหนวะ ฆ่ากูที โอเคต้องกระโดดจากตรงนี้นะคะเอา ตรงขั้นแรกเลยมันเอ้ยตัว เฮ้ยเฮียเฮีย เฮียแล้วกู นี่ก็ ตรงนี้มันผ่าน ลมเสียเกมนี้จริงๆ เกมไม่กวนตีน โหลดตั้งแต่ตรงนี้นะฮะ แมวแม่งกวนตีนมาก หน้าตาแม่งก็กวนตีนอยู่แล้ว เสียง ไม่ไหว จะไม่ทนจะทนไม่ไหวกับอีหาหาเนี่ยแหละ Mario Neko มันคือตำนานตำโคตรนาน โอ้เราโง่ตั้งนานนะเราก็โดดข้ามตรงนี้สิคะไม่ใช่มีอะไรโผล่มา เอ๊ะ จำได้ว่าอึด วิกรรมโทษ ฉลาดจริงๆแล้ว <laughs> ชมตัวเองแป๊บเอา เอาเพื่อนกูมาแล้วค่ะ ตั้งแต่กู อีเหี้ย เอายังไม่มานี่หว่า มึงดูคลิปแล้วก็ขำไปเพื่อนเรานะ ต้องใจเย็นๆเป็นแค่เกม มันจะโผล่มาขั้นไหนอีสัตว์ ไม่ใช่ขาแตะบันไดใช่ไหม ก็นะคะเกมนี้นะคะ เราจะ พยายามนะ พยายามไม่ให้ลมเสียมากที่สุดนะคะ เราต้องเล่นให้ผ่านค่ะ อ่ะแล้วเราเป็นอะไรเนี่ย เอา รู้สึกคลิปนี้จะวุ่นเหวอมาก ไม่ได้หรอกค่ะ มันต้อง เล่นให้จบ กูกระโดด ศาสตร์มึงจะอะไรนักนะ กูไม่ กระโดดทับแม่ง เย็ดแค่แล้วมันอึด ไอ้ศาสตร์ก็ถือว่าผ่านแล้วนะคะ6 นาทีกับการเสียเวลากับอีฮาน มาริโอเนโกะนะก็เจอกันคลิปหน้านะคะถ้ามีเกมอะไร นะให้แคสก็แนะนำมาได้นะคะ ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะที่รับชมเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย โอ้ย จะบ้าตาย